สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาป่าทานกับเส้นขนมจีน โดยใช้พริกแกงป่า DRAG SPICY แค่ซองเดียวค่ะทำง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่ม พร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมวันนี้ค่ะ เนื้อปลา 200 กรัม เนื้อปลาจะใช้เป็นเนื้อปลาอะไรก็ได้นะคะ สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ลูกชิ้นปลา 60 กรัม ใบมะกรูดฉีกค่ะ น้ำเปล่า 300 มิลลิลิตรค่ะ และพริกแกงป่า DRAG SPIcy 1 ซองค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปให้หมดเลยค่ะ ใส่พริกแกงป่าให้หมดซองค่ะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาค่ะ ห้ามคนนะคะ ถ้าคนเนื้อปลาจะคาวได้ค่ะ เนื้อปลาสุกแล้วเปิดฝาเพื่อกลับด้านได้เลยค่ะ ปิดฝาต้มให้เนื้อปลาอีกแถบสุกนะคะ เนื้อปลาสุกแล้วปิดเตาได้เลยค่ะนำเนื้อปลาขึ้นมาแกะเฉพาะเนื้อนะคะ ตำเนื้อปลาให้ละเอียดเลยค่ะ ตำเนื้อให้ละเอียดประมาณนี้เลยค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปให้หมดนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาได้เลยค่ะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่เลยค่ะทำทานเองก็จะได้รสชาติที่อร่อยเข้มข้นและเนื้อปลาจุกๆแบบนี้เลยค่ะ